สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับก็พามาดูธานินทร์นะครับตัวนิยมนะครับ tf-2222 นะครับตัวนี้เป็นของลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับยกมาให้ซ่อมถึงบ้านเลยนะครับก็จากจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยว เปิดดูนะครับเปิดดูตอนนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วมัน ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยนะครับเข้าใจว่าไฟไม่เข้านะครับเดี๋ยว ต้องเช็คอาการเบื้องต้นก่อนนะครับว่าไฟไม่เข้าอะไรเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้คือ ไม่มีไฟไม่มีอะไรนะครับเงียบนะครับ เงียบอันนี้เสียบไฟแล้วนะครับเสียบปลั๊กไฟละ เดี๋ยวลองดูข้างในก่อนแล้วกันนะครับ เปิดดู ด้านในด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่า มีสายนะครับสายไม่ได้ต่อไว้นะครับไม่ได้ต่อกับตัวเครื่องนะครับสายลำโพงนะครับสายลำโพง แล้วก็มีเพิ่มเสียงแหลมเข้ามา1ตัวนะครับ อันนี้ของแท้เดิมเขาจะมีแค่ตัวนี้กับตัวเบสนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เพิ่มเสียงแหลมมาด้วยตัวหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้ลำโพงไม่ได้ต่อนะครับ แต่ว่าหลักๆคือไฟยังไม่เข้าภายในนะครับของเครื่องนี้นะครับก็
มาดูสภาพ
เท่าที่ดูเขา recap ไปหมดแล้วนะครับคือเปลี่ยนพวก C พวกอะไรไปหมดเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยมีการเปลี่ยนหมดเลยนะครับ C นะครับ ภาคขยายก็เปลี่ยนนะครับภาควิทยุก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ เกือกม้าอะไรพวกนี้เขาเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ไดโอดเปลี่ยนหมดเลยนะครับเขา ไล่ซ่อมมาแล้ว นะครับ เข้าใจว่าน่าจะซ่อมมาไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คนะครับแล้วก็ ไล่ระบบก่อนนะครับไล่ระบบไฟอะไรก่อนเพราะตอนนี้ไฟยังไม่เข้านะครับ ก็เห็นมีฟิวส์ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เขาใส่ฟิวส์แอมป์สูงมานะครับตัวนี้แอมป์สูงมากนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น2แอมป์นะครับตัวนี้น่าจะประมาณสัก10แอมป์นะครับใส่มาแล้วก็ มียางกันบาดนะครับยางกันบาดไม่ได้ใส่มานะครับ อันนี้ก็ต้องใส่ให้เขานะครับ ก็ สภาพซ่อมมาเยอะอยู่นะครับตัวนี้ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผม ไล่เช็คระบบไฟนะครับตอนนี้ป้อนไฟเข้าไปแล้วนะครับก็เห็น อาการแรกเลยนะครับก็ volume นะครับเนี่ยปิดเสียงแล้วมีเสียงซ่านะครับก็คือ volume เสียนะครับแล้วก็มีหลอดไฟขาดอยู่นะครับหลอดไฟขาด ส่วน FM รับไม่ได้นะครับนี่ ต่อระบบสายอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเสียงซ่าอย่างเดียวนะครับ พวก รับได้ บางสถานีนะครับบางสถานี ส่วนใหญ่มีเสียงซ่านะครับ รับได้1สถานีนะครับ
是享受，沉浸在风中。
รับได้สถานีเดียวนะครับ ครับเข็มไม่ทำงานเลยนะครับเข็ม tuning นะครับเข็ม signal ไม่ทำงานนะครับ ครับก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะเริ่มทำการซ่อมนะครับ ก็ซ่อม อาการแบบนี้ภาคขยายใช้งานได้นะครับ ซ่อมภาควิทยุมันนะครับแล้วก็ตรวจเช็คพวกสวิตช์โยกนะครับสวิตช์โยกพวกนี้นะครับแล้วก็พวก volume เบสอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ selector พวกนี้นะครับ volume นี้เสียแน่นอนครับ volume ตัวนี้นะครับต้องเปลี่ยน ก็ตอนนี้เครื่อง ธานินของลูกค้านะครับ TF222 ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็มีเสียหลายอย่างอยู่นะครับ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ไฟอะไรพวกนี้ติดหมดละตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวมาดู อะไรเสียกันบ้างนะครับอะไรก็ มีกระจกนะครับท่านผู้ชมครับนี่ กระจกอันนี้ของเดิมนะครับของเดิม ของเขาจะแตกตรงมุมเนี่ยนะครับเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่บริเวณนี้ เนี่ยนะครับเขาจะแตกประมาณนี้ก็เลยเปลี่ยนกระจกให้ใหม่เลยนะครับกระจกหน้าปัด อันนี้กระจกนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับกระจก ครับ แล้วก็มี volume นะครับ volume เวลา ปิดเสียงนะครับปิดเสียงมันก็ยังมีเสียงอยู่ ลักษณะ volume มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย volume นะครับเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนแล้ว แล้วก็มี เสียงเบสนะครับเสียงเบส จะเป็นแบบนี้นะครับ ของแท้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือถ้าเสียงเบสมัน ไม่มีนะครับก็เสียงจะไม่เพราะนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นหลอดไฟนะครับหลอดไฟมันขาดอยู่หลอดนะครับหลอดไฟตรงนี้นะครับ หลอดไฟหน้าปัดนะครับ ส่วนอื่นนะครับส่วนอื่นก็ มีสายไฟนะครับ สายไฟ อันนี้มันเป็นสายแท้นะครับเลยไม่ได้เปลี่ยนให้แต่ว่า ก็มีการ หุ้มใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นรอยลอกๆอยู่หน่อยหนึ่งเขาพันผ้าเทปมานะครับผมเลย ทำให้ดีเลยนะครับแล้วก็ สายไฟก็เก็บงานนะครับอันนี้เป็น ยางกันบาดนะครับเนี่ยยางกันบาดนะครับตอนนี้ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตรงจุดนี้นะครับเขาปอกสายทิ้งไว้นะครับเป็นสายเปื่อยๆมันอาจจะมาช็อตอะไรพวกนี้ได้นะครับอันนี้ก็เก็บงานให้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ ส่วนภาคขยายเขาได้ เปลี่ยนซีหมดเลยนะครับก็เลยไม่ต้องไปเช็คอะไรมันมากนะครับส่วนภาควิทยุอันนี้หนักเลยนะครับเพราะว่าเขาซ่อมมาแล้วก็เปลี่ยนอะไรผิดๆถูกๆนะครับใส่สลับบ้างอะไรบ้างหลายอย่างเลยนะครับ ก็มา ตรวจเช็คอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าคนมีประสบการณ์ครับมองแป๊บเดียวนะครับว่าตัวไหนมันไม่ปกตินะครับแต่ว่า ใส่มาคือไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือว่า ซ่อมไม่เข้าใจก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าใส่ผิดมาเยอะเลยนะครับ ผิดทั้งตัวค่าอะไรทั้งขาสลับอะไรพวกนั้นนะครับมันเยอะเลยนะครับเยอะเลยแล้วก็ มันหลุดอะไรนะครับใส่มาเยอะเลยนะครับ อันนี้ ซ่อมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซ่อมมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดูแล้วซ่อมทุกส่วนเลยนะครับเขาซ่อมมาหมดเลยนะครับทั้งระบบไฟนะครับทั้งภาคขยายทั้งภาควิทยุนะครับซ่อมมารื้อหมดทุกอย่างเลยนะครับแต่ก็ มัน ฟังไม่ได้นะครับฟังไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็ ทำการรื้อกลับมานะครับซ่อมเรียบร้อยนะครับเสร็จตัวนี้เสร็จเรียบร้อย นะครับพวกเข็มพวกอะไรไฟ เข็มสัญญาณ เข็มจูนนิ่งอะไรก็ทำงานครบปกติเลยนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้ผมก็จะทำการใส่ ประกอบเครื่องก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับ ก็อาการเสียก็ท่านผู้ชมดูต้นคลิปนะครับผม รีวิวให้ดูแล้วว่าอาการเสียนะครับ ตอนแรกไฟไม่เข้านะครับพอไฟเข้ามันรับไม่ได้นะครับมีซ่าอย่างเดียวเลยนะครับ นั่นคืออาการเสียนะครับ ก็ เครื่องนี้จัดว่าหนักครับเพราะว่าที่มันหนักแล้วซ่อมยากเพราะว่า โดนรื้อโดนอะไรมานะครับแล้วก็สลับอุปกรณ์วุ่นวายเลยนะครับอันนั้นคือปัญหาที่เครื่องนี้ทำให้ซ่อมยากนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมประกอบเครื่องนะครับกำลังประกอบใกล้เสร็จแล้วนะครับทีนี้มีอยู่ ตรงจุดหนึ่งนะครับที่ผมให้ดู จะเห็นว่าเขาใส่ลำโพงเสียงแหลมมาเพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งของแท้เดิมก็จะมี2ตัวนะครับ มีแหลมกับ เบสนะครับ ทีนี้ไอตัวที่เพิ่มมาเนี่ยมันจะปิดท่อลมนะครับจริงๆมันต้องมีท่อลมด้วยเพื่อให้เสียงเบสมันออกนะครับคราวนี้ผมก็จะต้องเอาตัวนี้ออกนะครับเพื่อให้เสียงเบสมันออกนะมันถึงจะเพราะนะครับไม่งั้นมันจะทึบทับทึบทับตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ให้มีเป็นช่องนะครับก็อันนี้ก็ยึดน็อตไว้นะครับ เดี๋ยวผมขันออกแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับนี่ครับก็หลังจากถอดเสียงแหลมออกที่เขาใส่เพิ่มเข้ามานะครับมันก็จะต้องมีปล่องเนี่ยนะครับ เพื่อให้ แบบเสียงเบสมันออกนะครับประมาณนี้ฉะนั้น ผมเลยเอาออกไปนะครับเพื่อให้มันมี ลมออกนะครับจะเสียงเบสจะได้ออกนะครับตัวนี้ ก็เหลือเดิมๆเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเครื่องซ่อมลูกค้านะครับจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ tanin tf-2222 นะครับ ก็ตอนนี้ประกอบลอง ตัวกล่องตัวตู้มันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็จะมาลอง ให้ดูนะครับหลังจากซ่อมแล้วนะครับ สำหรับอาการเสียก็ดูต้นคลิปนะครับก็จะเห็นอาการเสียนะครับเดี๋ยวผม ลองเปิดดูเลยนะครับทดสอบดูเลยนะครับ
ไทยนะครับได้เรียกร้องมาอย่างรัฐบาลนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่มีการเรียกร้องเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติวันปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็มีหลายๆคนออกมาให้ข่าวที่เกี่ยวข้องกับแรงงานบุคคลที่เกี่ยวข้องกับแรงงานอย่างที่คุณธนงศักดิ์ว่ามีค่อนข้างเยอะนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคุณ
โคราชไหว้แม่ย่าโมเยี่ยมเมือง
ปัญหาคาใจดังกล่าวนี่เอง
วิทยาศาสตร์มันก็ออกมาแล้วนะครับมันดูแล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับนอกจากนี้ นะครับ มีอีกหนึ่งตัวเลขก็คือ
ใช้ Easy Pass ผ่านทางพิเศษแล้วรู้ไหมคะว่ายิ่งใช้ยิ่ง
まあ、鼻は噛んだほうがいいですね。鼻水はウイルスを外に洗い流してくれますから。
แค่ไหนพี่ก็จะกิน
มากันนิการุมล้อม สมุนไพรจีนที่ว่าเนี่ยเจ้าเสาะหามาจากตำบลใดเหรอ
มิต้องสอหา สมุนไพรจีนทั่วแคว้นรวมอยู่ในขวดนี้
ไม่ได้รับการพักผ่อน หรือว่าเขาเรียกว่า
ออกมาเนี่ยก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจ
นะวันนี้ดูเหมือนว่าเราปิดเนี่ยตลาดอื่นก็จะปิดเช่นเดียวกัน
กระทันหันในนโยบายการค้านะคะ ที่ลงเอย
ความดี
ที่สอนให้เรารู้ว่าความรักเป็นสิ่งที่ต้องทะนุถนอม
ใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา
อันนั้นก็คือที่วางของวันจมปูครับชาวบ้านก็
เธอ ฉันไม่ใช่
087 6
เร็วได้
เรื่องเร็วได้
เป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง
แรกก่อน 1,200 ก่อน ผม
เชื่อมสองฝั่งใจ เฮาพี่น้องกันเชื่อมสองหัวใจน้อง
ด้วยตัวเราเอง นะเฉพาะเสาร์อาทิตย์
มาประกอบเป็นอาหารรับประทานได้นะคะ แล้วก็ในตัว
พิพากษาในคดีนี้นะคะว่ามันใช่อย่างที่ หลายๆคนพยายามที่จะหาเหตุผลให้กับคุณทักษิณหรือเปล่า
Easy FM 102.5.
กอดได้ต้องนอนกอดกับภรรยา
ก็จึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะกรรม
จะตัดใจ
สูญเสียรักกันหนุ่มสาว
จะไม่ตรงกับความจริง และเรารู้ได้ยังไงว่าความเชื่อมันตรงกับความจริงต้องพิสูจน์
แล้วหิวก็ปวดอิ่มก็ปวดหรือเปล่าหรือยังไง
คนแต่ว่าทั้งให้ ถือว่าเป็นการคือมีทั้งเปลี่ยนสมาชิกแล้วก็
ราคาทองคำตลาด spot นะคะหรือว่า spot gold เนี่ยลดลง 0.2% ค่ะอยู่ที่ 3,308.3
ตรงนี้
ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่า ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็ยอมรับเลยว่าซ่อมมาเละมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่อะไรผิดผิดถูกๆนะครับยากครับตัวนี้ก็ซ่อมสำเร็จด้วยดีนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีธานินรุ่นนี้นะครับ tf-2222 นะครับ ไม่มีช่างซ่อมหรือว่าซ่อมไม่ดีนะครับซ่อมไม่ได้ นะครับ ก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับเพราะว่าผมสายตรงธานินนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้นี่ นะครับก็ ซ่อมกันได้ทุกอาการนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับขอจบการรีวิวนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านสวัสดีครับ